ไปแล้วนะ
อ้าวไอคิววันนี้ลินดาอยู่หาดกะตะภูเก็ต หลุมใหญ่เลย
เมื่อกี้เหยียบไข่ขาเลย
เหยียบไข่ของเขาแตกหมดเลย ขุดหลุมเลย พิมพ์ปูพิมพ์ปูแต่งลายแล้วลินดาพิมพ์แม่พิมพ์แต่งลาย
ไม่จริงเลยวันนี้จังเหรอ
ยังไง อุ้ยเขาขุดหลุมไว้แล้วไปฝังหลุมเขาทำไมอะคะลูก
เข้าทีมแข่งเขาอะสามสาม
สุดไหม
ว้าว
เออ
โอ้ยไอคิวล้มเลย ไอคิวล้มเลย
ไม่
อ้าวฝังเลยไหมฝังสองคนเลยไหมอาลินดาไอคิวพิมพ์เลยอาพิมพ์ปลาแต่งผนังแต่งผนังนี่เลย
เนี่ยเหรอ
น่ะพิมพ์ปู เจ๊ขาลินดาเอาปูพิมพ์แล้วก็วางตรงผนังเนี่ยค่ะลูกจะได้สวย แล้ว
อันนี้ไม่สวย
อ่านั้นไม่สวย
อันนั้นมันใหญ่เกิน
ใช่เดี๋ยวไอคิวพิมพ์ปลาแล้วนะ
ลินดา ลินดาเอาอันใหญ่ลินดาไอจิวเอาอัน
อันนั้นเป็นถ้วยไอติมอ่ะลูกน้องใช้รูปปูหรือเปล่าคะ
เป็นพวกไอติม
อ่าได้ลองทำถ้วยไอติมพิมพ์ได้ไหมอ่ะ วางสิ วางข้างๆข้างๆทำได้ไหมวางเลย <laughs> จิมมี่ จิมมี่ตักทรายไม่ได้นะครับ น่ะโกโก้ร้องไห้แล้ว
ไม่จิมมี่
<laughs> ไหน ไอคิวไอคิวไอคิวพิมพ์ปลาเลยเร็วๆ ทรายตกหมดแล้วมั้ง
ไม่ต่อเลย
ไหนแกะออกมาสิครับแกะมาเลยครับ ว้าวกินปลาเลยง่ำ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 
ดูได้เลย ดูได้
วอลเลย์บอล
แม่พี่บักเกอร์ แม่พี่บักเกอร์
พายุจะมาแล้วลูก ฟ้ามืดไปหมด
บึ้ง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 
อ่าลินดาขุดเท้าฝังเท้าตัวเองขุดหลุมลึกเลยเมื่อกี้
เยี่ยม
ฝังเลยฝังเท้าตัวเองไว้ในทรายเลยค่ะ
แล้วก็เอาเอาออกมา มีฟันบอลด้วยค่ะ เนี่ย
มีอะไรด้วยคะ
อันนั้นค่ะ
วอลเลย์บอลค่ะเขาเรียกวอลเลย์บอล ไหนยังข้างล่างยังไม่จริงมีนี่ต้องเอาไปข้างหลังด้วยเอาไปข้างหลังนี่ ผลักไปข้างหลังนี่เท้า ฝังฝังฝัง ลองยืนขึ้นสิคะยืนได้หรือเปล่าไม่ต้องเอาเท้าออกมานะ ฝังได้ยัง เอาแน่นๆเลยอ้าว
อยาก นี่นะคะ เอามาไม่ต้องทำ ว่าใช่ไหมก่อน จิมมี่จะดู ไอแพด จิมมี่ลงให้เลย
จิมมี่ร้องไห้เลยจิมมี่ง่วงนอนแล้วไงคะเราต้องกลับบ้านแล้วมั้ง ต้องกลับบ้านแล้วมั้งคะ
ไม่
จิมมี่ง่วงนอนแล้วอ่ะ ลองยืนดูสิคะลองยืนดู
ไม่เอา
ลองยืนดู
ไม่เยอะ
ลองยืนสินี่นะตัวเตี้ยหรือเปล่า อ้า ตัวเตี้ยลงไปเลยเท้าออกมาได้หรือเปล่านะ
ไม่เอาอ่ะไม่ใช่อยากเล่นอีกอ่ะ
อยากเล่นอีก เดี๋ยวค่อยมาเล่นไง
เราไปอาบน้ำที่บ้านกันก่อนเหรอ
เดี๋ยวไปซื้อช็อกโกแลตก่อนปะ เดี๋ยวมาเล่นอีกเนาะ
อุ้ยเราต้องไปซื้อช็อกโกแลตกันก่อน
เล่นแหละ
แหลมแหลมมายกเท้าออกมาเลยเอามาเลยไปวิ่งขึ้นรถเลยค่ะ
ไม่เอาไม่ใช่เอากลับ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ใช่เอากลับบ้านนะไม่ใช่เอาใส่กลับบ้าน
มาช่วยกันเก็บของเล่นแล้ว
ไม่อยากเล่นอีก
ลินดาขาลุกได้แล้วค่ะลูก
อยากเล่นอีก
งั้นกลับกันแล้วนะลินดาอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ลินดา
บ๊ายบายลินดากันก่อนแล้วเราบ๊ายบายลินดากันก่อนบ๊ายบาย
บายเจอบ๊ายบายลินดา เรียกไม่ใช่จะมาลินดาสวัสดี